มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ขอขยับ Family กับต้นอ้อพัฒทีมา โกมลบวรกุลค่ะ รายการที่จะชวนทุกครอบครัว มาขยับตัวเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกาย ขยับใจสานสัมพันธ์ในครอบครัวให้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นค่ะ และกีฬาที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้คือโรลเลอร์เบลดค่ะ และครอบครัวที่จะมาร่วมกิจกรรมของเรามีทั้งหมด สอง ครอบครัว
อยากให้เขากล้าแสดงออก แล้วก็อยากให้เขาได้ประสบการณ์ในการที่แบบว่าลองทำอะไรหลาย ๆ อย่างอะค่ะ
ใช่ครับเหมือนกันครับเป็นคนขี้อายเหมือนกันครับก็เลยช่วยช่วยกันแสดงออกครับจะได้กล้า
อยากให้ลูก ค่ะ อย่างแรกก็คือความสนุกสนานเลยค่ะ ความสนุกสนานที่เขาจะได้รับ แล้วก็ประสบการณ์ที่เขาจะได้รับจากโค้ชจากทีมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะได้เรียนรู้ว่าเออมันเป็นยังไงอะไรประสบการณ์ใหม่ๆเขาก็ไม่ได้เคยถ่ายอะไรอย่างนี้เหมือนกันค่ะ
ก็ไปซ้อมตามลานต่างๆครับก็ไปเล่นในหมู่บ้านบ้างไปเล่นกับเพื่อนที่แฟชั่นบ้างครับเป็นลานเล่นเลยครับหลายๆคน
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
ก่อนมาก็จริงๆ คนนี้อาจจะไม่ไม่ค่อยได้เจอคนเยอะอะไรเงี้ยครับ ก็จะอธิบายก่อนว่ามาแล้วจะมีอะไรบ้าง รายการมีอะไรเพื่อให้เขาเข้าใจก่อนว่ามาแล้วจะมาเจออะไรอย่างเงี้ยครับโค้ชเป็นสิ่งสำคัญครับ เพราะว่าเราก็ไม่ใช่ ผู้สันทัดที่จะสอนได้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้ามีโค้ชเข้ามาช่วยสอนก็จะทำให้น้องเขาเป็นในท่าที่ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยครับ คือความคาดหวังหลักมาวันนี้ก็คือสานสัมพันธ์ในครอบครัวแหละครับ ถือว่าออกมาทำกิจกรรมร่วมกันข้างนอกนะครับ แล้วก็ถือว่าให้แกได้อย่างที่บอกว่ากล้าแสดงออก พร้อมครับ
แต่ละครอบครัวชุดพร้อมมากันแบบพร้อมเพรียง อันนี้คือเตรียมกันมาเลยไหมคะ
เราต้องเตรียมกันมาแล้วล่ะค่ะ
เตรียมกันมาเลยนะคะ ก่อนอื่นมารู้จักกันก่อนนะคะว่าแต่ละครอบครัวเนี่ยทำกิจกรรมอะไรร่วมกันบ้าง อย่างครอบครัวของน้องนิสต้าเอง ปกติแล้วคุณพ่อคุณแม่น้องนิสต้าทำอะไรร่วมกันบ้างคะ
ว่ายน้ำแล้วก็เล่นกีฬาทุกอย่างค่ะ
อ่าแล้วคุณพ่อล่ะคะ คุณพ่อชอบกีฬาอะไรมากที่สุดคะ
ไปเตะฟุตบอลครับลูกก็ตามไปเตะด้วยไปด้วยด้วย
น้องนิสต้าเตะฟุตบอลด้วยเหรอคะ
มีค่ะ มีบ้างค่ะมีบ้าง
ชอบไหมคะ และถ้าผู้หญิงเตะฟุตบอลเราต้องมีพลังเยอะๆไหมคะ ต้องต้องมีพลังเยอะๆนะ ไหนทำท่าเตะฟุตบอลสิคะ เตะยังไงคะ นี่ เตะแบบนี้นี่พี่เขาแบบ น้องนิซ่าล่ะคะชอบกีฬาอะไรมากที่สุดคะ
โรลเลอร์เบลดกับสเก็ตบอร์ดค่ะ
อ่า ชอบโรลเลอร์เบลดกับสเก็ตบอร์ดทำไมถึงชอบโรลเลอร์เบลดคะ
เพราะว่ามันลื่นดีค่ะ
เอามาลื่นดีด้านนี้บ้างดีกว่านะคะครอบครัวของน้องแชปเตอร์ค่ะคุณพ่อคุณแม่น้องแชปเตอร์ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันบ้างคะ
เออเราก็จะมีพวกเล่นบอร์ดเกมเลโก้อะไรเงี้ยครับแล้วก็อาจจะมีออกกำลังกายด้วยกันบ้างครับ
น้องแชปเตอร์ล่ะคะชอบกีฬาอะไรมากที่สุดครับ
เตะฟุตบอล
เตะฟุตบอลทั้งสองครอบครัวนะคะชื่นชอบการเล่นกีฬาโรลเลอร์เบลดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมารู้เทคนิคการเล่นกีฬานี้อย่างถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะมาพบกับโค้ชนะคะซึ่งเป็นทั้งโค้ชแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งสถาบันมนุษย์ติดล้ออะคาเดมี่ขอเสียงปรบมือต้อนรับโค้ชแก๊ปค่ะ
สวัสดีครับโค้ชแก๊ปนะครับกิจกรรมครับก็จะเป็นหลักๆครับเป็นสอนสเก็ตแบบถูกหลักปลอดภัยสำหรับทุกวัยเลยครับผมจริงๆนะครับกีฬาสเก็ตหรือว่ากีฬาลูกล้อเนี่ยถ้าเราเดินได้เราเล่นได้ครับ ความยากมันอยู่แค่ช่วงตอนแรกครับเหมือนปั่นจักรยานสองล้อถ้าเรารู้หลักปั่นเป็นปุ๊บเหมือนกับถ่ายสเก็ตถ้าถ่ายได้ปุ๊บเราจะไม่มีทางกลับไปไม่เป็นอีกเลยจริงๆกีฬานี้เป็นกีฬาที่อันตรายน้อยครับขึ้นอยู่กับว่าเรารู้ว่าความเสี่ยงของเราคืออะไรถ้าเรา ไม่รู้มันก็คือความเสี่ยงถ้าเรารู้เราประเมินตัวเองได้มันก็ ควบคุมได้ไม่เสี่ยงครับเทคนิควันนี้นะครับก็จะเป็นสำหรับผู้เริ่มต้นแบบตั้งแต่ศูนย์เลยครับตั้งแต่การใส่อุปกรณ์การทรงตัวลุกขึ้นยืนแล้วก็การล้มแบบปลอดภัยรวมถึงการเคลื่อนที่แบบพื้นฐานครับผมและกิจกรรมเนี่ยก็จะมี challenge แบบมันๆให้แน่นอนครับรอติดตามชม
เห็นเสื้อโค้ชแก๊ปเมื่อกี้ไกลๆไทยสเก็ตมนุษย์ติดล้อโอ้โหก่อนที่เราจะไปโรลเลอร์เบลดกันเรามีท่าทางของรายการให้ทุกคนได้ขยับตัวกันสักนิดหนึ่งก่อนนะคะท่าประจำของรายการค่ะชื่อรายการคือขอขยับขอขยับ Family อ่าหัวใจอยู่ที่หัวใจนะคะพร้อมแล้วขอขยับ Family มารู้จักกับกีฬานี้ให้มากยิ่งขึ้นนะคะกีฬาโรลเลอร์เบลดคนที่สามารถเล่นได้อายุประมาณเท่าไหร่
เริ่มเดินได้ครับ
ฮะ เดินได้ก็เล่นโรลเลอร์เบลดได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับผม
มันจะไม่ดูอันตรายไปเหรอคะ
ถ้าเดินได้ทรงตัวได้เล่นได้ครับน้อยที่สุดที่เคยสอนสองขวบครึ่ง
เพื่อให้ทุกคนนะคะได้ทำความรู้จักกับกีฬาโรลเลอร์เบลดให้โค้ชแก๊ปอธิบายให้ฟังสักนิดนึงค่ะ
ภาพรวมนะครับกีฬาล้อเลื่อนเนี่ยครับหรือว่าที่เรารู้จัก ชื่อสเก็ตเนี่ยจริงๆมันมีเยอะมากเลย
อืม
อย่างที่ทุกวันเนี่ยที่เล่นเล่นกันก็จะมี inline skate หรือโรลเลอร์เบลด
ค่ะ
ครับแล้วก็โรลเลอร์สเก็ตสเก็ตบอร์ดเซิร์ฟสเก็ต longboard free skate snakeboard รวมไปถึงจักรยานขาไถ
อะไรก็แล้วแต่ที่มีล้อแบบนี้เหรอคะ
อ่ามีล้อเราไม่ได้ใช้อ่าอ่าเฟืองหรือว่าเครื่องยนต์อ่าใช้จากร่างกายของเราเนี่ยก็คือเป็นกีฬาเหมือนกัน
ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน
กลุ่มเดียวกันครับอ่าทีเนี้ยไอ้ inline skate หรือโรลเลอร์เบลดเนี่ยมันเกิดมาจากการที่อ่า ยุโรปเนาะเวลาหน้าร้อนเนี่ยเขาเล่นสเก็ตน้ำแข็งไม่ได้
อ๋อ
เขาก็เลยคิดค้นเป็นล้ออ่าให้ให้ความรู้สึกเหมือนเวลาเราเล่นสเก็ตน้ำแข็งก็เลยเกิดเป็นโรลเลอร์เบลดหรือ
เป็นล้อ ค่ะ ค่ะ
inline skate ขึ้นมาครับ
อ๋อ แทนแบบว่าจะไปเล่นบนน้ำแข็งก็สามารถเล่น ในพื้นที่ที่เขาจัดให้แบบปลอดภัยบนถนนหรือว่าแบบลานต่างๆที่เขามีจัดไว้ให้อยู่แล้วก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำแข็งขอดูอุปกรณ์สำหรับกีฬาโรลเลอร์เบลดสักนิดหนึ่งนะคะอันนี้คืออะไรคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนรองเท้าบูทมีการ support เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็มี frame นะครับที่เอาไว้เป็นตัวกลางระหว่างล้อกับตัวรองเท้านะครับแล้วก็จะมีล้อที่ข้างในมีลูกปืนให้หมุนได้อย่างเงี้ยครับผม
เสน่ห์ของกีฬาโรลเลอร์เบลดคืออะไรคะ
เสน่ห์ของมันจะเหมือนเราบินได้ครับรองเท้าสเก็ตจะติดกับเท้าเราตลอดเวลาครับถ้าเกิดสเก็ตบอร์ดเนี่ยมันก็คือเราสามารถกระโดดออกมาได้แต่อันเนี้ย
อ๋อ
มันจะติดเท้าเราไปตลอด
ค่ะ
อ่ามันก็เลยเหมือนเรามีปีกที่จะโบยบิน
เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเราจะป้องกันได้อย่างไรบ้างคะ
อ่าโอเคน้องชัปเตอร์มานี่ครับ
อ่ามาเลยครับน้องแชปนะครับ
อ่าโอเคเนาะอ่านี่คือตัวอย่างที่ดีนะครับสำหรับอ่าอุปกรณ์ป้องกันที่ครบสมบูรณ์นะครับก็จะมีประกอบด้วยหมวกกันน็อกนะครับ
อ่า
อ่าจะมีหมวกอ่าเต็มศีรษะนะครับแล้วก็มีหมวกที่สามารถครอบแล้วอ่าช่วงกรามก็มีอ่าแล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นสนับนะครับอ่าชูขึ้นมา
อ่า
อ่าก็จะมีสนับศอกนะครับอ่างอข้อศอกลูกอ่าโอเค อ่าแต่ก็จะมีสนับมือนะครับที่จะอยู่บริเวณฝ่ามือแล้วก็สนับเข่าตรงนี้ครับอ่ามือกับเข่านี่คือส่วนแรกเวลาเราล้มที่สัมผัสพื้นก่อนดังนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม
เราควรจะต้องใส่อุปกรณ์ป้องกัน ทุกครั้งที่เล่นแม้ว่าเราจะเก่งเนี่ยเราก็ต้องควรใส่ครับ
ครอบครัวของน้องแชปเตอร์พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ครอบครัวของน้องนิสตาพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว Let's move ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมกับการเล่นโรลเลอร์เบลดแล้วค่ะก่อนอื่นต้องมารู้จักวิธีการเลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับแต่ละคนก่อนมีวิธีการเลือกอย่างไรบ้างคะโค้ช
วิธีการเลือกรองเท้านะครับสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับให้เราดูจากไซส์รองเท้าผ้าใบนะครับเพราะว่ารองเท้าสเก็ตกับรองเท้าผ้าใบเนี่ยมาตรฐานไซส์จะเหมือนกัน
อืม เรื่องของสถานที่ล่ะคะสำคัญไหมคะ
โอ้สถานที่สำคัญครับต้องเป็นสถานที่ไม่มีความเสี่ยงนะครับไม่มีก้อนกรวดก้อนหินที่เราสะดุดล้มนะครับหรือว่ามีร่องแตกๆที่เป็นอันตราย
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือว่าไม่มีการสัญจรของผู้คนของรถยนต์ในบริเวณนะครับผม
คือหลายๆคนอยากจะรู้ว่าประโยชน์ของกีฬาโรลเลอร์เบลดคืออะไรคะ
แรกๆครับจะรู้สึกว่าสเก็ตยากเพราะว่ามันคือทักษะเรื่องการจัดการขั้นสูง
ค่ะ
ในขณะที่เราเล่นเนี่ยเราต้องใช้การทรงตัวในการทรงตัวเนี่ยเราก็ต้องคิดหลายๆอย่างพร้อมกันเช่นท่าทางการวางเท้าการขยับเพื่อไม่ให้เราล้ม
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นฝึกเรื่องของสติด้วยแล้วก็กระบวนการการแก้ปัญหา
อืม อืม
นอกจากเรื่องของสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้ว
เรามาเริ่มต้นเล่นโรลเลอร์เบลดอย่างถูกต้องและปลอดภัยกันนะคะวันนี้คุณพ่อและ น้องแชปเตอร์น้องนิสต้านะคะจะเป็นผู้เล่นค่ะส่วนคุณแม่นะคะจะเป็นกองเชียร์ค่ะเพราะคุณแม่บอกแล้วว่ากองเชียร์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะทั้งสองทีมนี้นะคะใครจะพิชิตภารกิจที่เราตั้งไว้ได้สำเร็จค่ะขอเสียงคนพร้อมดังๆหน่อยได้ไหมคะ
พร้อมครับ
เย้ อ่ะถ้าพร้อมแล้วไปขยับตัวกันเลยเย้
เย
้ โค้ชแก๊ปคะเราจะเริ่มต้นจากอะไรคะ
การลุกขึ้นยืนเนี่ยให้ทุกคนนะครับเอามือแตะไว้ที่พื้น
ค่ะ
ทั้งสองข้างนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ ตั้งเข่าขึ้นมาอย่างนี้ครับ
อืม
เหมือน เหมือนท่าเบบีครับเหมือนเบบีเว่ลาคลานอ่าถูกต้องครับ
อา ค่ะ
อ่า step ต่อไปนะครับ
ค่ะ
ให้เราเอา ขาข้างที่เรา ถนัดหรือแข็งแรงที่สุดนะครับตั้งขึ้นมาเฉียง
ค่ะ
สี่สิบห้า องศาครับอ่าแล้วก็ถ่ายน้ำหนักตัวไปที่มือครับพร้อมยกขา
อ่า ค่ะ ฮึบ
วางเป็นตัววีแล้วก็ลุกขึ้นโดยที่ส้นึเท้าไม่แยกออกนะครับ
ฮึบ ฮ บ อ๋
อ่าอันนี้คือการลุกขึ้นยืนแบบปลอดภัยในในขณะที่เรายืนเนี่ยครับเท้าเราต้องเป็นตัว
อ ค่ะ
วี ตลอด
ค่ะ
ถ้าเท้าแยกออกปุ๊บให้เรา
โอ้
หนีบส้นเท้ากลับเข้ามาอ่าพอเรายืนขึ้นได้แล้วใช่ไหมครับ
เก่ง ค่ะ
อ่าให้รีแลกซ์นะครับสบายๆนะครับหายใจเข้าหายใจออกลึกๆอ่ามือนะครับอาจจะกางออกนิดนึงเพื่อช่วยการทรงตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าหรือถ้าอ่าโอเคแล้วก็เอามือไว้ข้างตัวแบบสบายๆได้ต่อไปนะครับก่อนที่เราจะเคลื่อนที่เนี่ยเราต้องฝึกล้มแบบปลอดภัยก่อนอ่ะง่ายสุดเลยครับให้คิดว่าเรากราบพระเริ่มจากเข่ามือศอกมือตอนลงพื้น
มาค่ะ ค่ะ
ห้ามเหยียดตึงนะครับน้องๆ
ค่ะ
อ่าเพราะว่าถ้าเหยียดตึงปุ๊บมันจะเหมือนกิ่งไม้เวลา
โอ
โดนแรงๆแล้วหักอ่าให้เรางอไว้นิดนึงเพื่อเราจะได้ซับแรงตอนเรากระแทกนะครับอ่าดูครูแก๊ปทำได้ดูหนึ่งสองสาม
้ โอ้โห ครูแก๊ปคะ
อ่าแล้วก็ ค้ำไว้นะครับไม่ให้หัวเรากระแทกพื้นเพิ่มเติมเรื่องการล้มด้านข้างไปในการล้มด้านหน้าด้วยเลยนะเพราะว่าการล้มด้านหน้ากับด้านข้างเนี่ยคล้ายๆกันคือเข่ามือศอก
ค่ะ ค่ะ
แต่การล้มด้านข้างเนี่ยเพิ่มเติมคือเรากลิ้งดูดีๆนะครับ
ดูดีๆนะคะ
โอเคสมมติครูแก๊ปสเก็ตอยู่ปุ๊บมีคนปั่นจักรยานมาชนด้านข้างปุ๊บนะครับครูแก๊ปมองก่อนอ่าว่าทางล้มได้หรือเปล่าที่ที่เราท่องไว้เมื่อกี้เข่ามือศอกแขนอย่าเหยียดตึงนะครับเข่ามือศอกกลิ้ง
โอ้โห
อ่า
อ่ะเรารู้วิธีการฝึกล้มแล้วท่าทางต่อไปคืออะไรคะ
ล้มด้านหลังครับทุกๆครั้งที่น้องๆนะครับรู้สึกว่าจะหงายหลัง
ค่ะ
อ่าอันดับแรกครับให้เอามือของเราเนี่ยจับไปที่เข่าเราเพราะว่า
ลองดูนะ ค่ะ ค่ะ
มือเนี่ยมันจะทำให้ เรานะครับทรงตัวอยู่ไม่ไม่หงายอ่าถ้าปล่อยมือปุ๊บมันก็จะหงายใช่ไหมครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
อ่าแล้วก็พอเรามือจับเข่าปุ๊บ
ค่ะ
ตัวเราจากสูงๆเนี่ยมันก็จะย่อต่ำลง
ค่ะ
อ่าพอย่อต่ำลงปุ๊บใกล้พื้นโลกแล้วทีนี้ล้มก็อาจจะไม่เจ็บเท่าตอนเรายืน
ค่ะ อ๋อ
อ่า
ตอนนี้นะคะทั้งสองครอบครัว รู้วิธีการล้มที่ถูกต้องท่าทางที่ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองครอบครัวไปฝึกซ้อมก่อนเพราะว่าวันนี้เรามีภารกิจที่สำคัญที่เราจะต้องทำร่วมกันด้วยนะคะอ่ะตอนนี้ให้เวลาไปซ้อมก่อนเลย
อ้าวทุกคนเดินเป็นตัววี เอามาหาครูแก๊ปเอามาแตะมือเยี่ยมครับคุณพ่ออ่านิซ่าอ่าเก่งมากครับอ่าพยายามถีบออกด้านข้างนะครับอย่าถีบหล่นไปด้านหลังนะ อ่าโอเคน้องแชปเตอร์ดีครับน้องนิซ่าดีลูกอ่า จะไปทางไหนให้ตาเรามองไปทางนั้นเสมอนะครับ อ่าทุกคนครับถ้าจะหงายหลังให้เอามือไปไว้ที่ไหนครับ
เข่าครับ
อ่าเก่งมากครับให้มือไว้ที่เข่าทุกคนเอามือจับเข่าอ่าแล้วปล่อยไหลดูอ่าล้อหมุนไปเรื่อยๆโอเค เยี่ยมครับอ่าถ้าเราเจอพื้นขรุขระนะครับก็ให้ย่อเข่าเยอะๆนะครับ อ่าดีมากครับน้องนิซ่าเก่งมากนั่นแหละอ่าถ้าขาแยกเราก็ยกชิดกลับเข้ามาใต้ลำตัว อ่าระวังชนป้ายนะครับ ตรงนี้เรียบมากตรงนั้นขรุขระใช่ไหมครับอ่าเราเลี้ยวแคบๆหน่อยจะได้ไม่ไม่ต้องเจอพื้นขรุขระ อ่าเลี้ยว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 อ่าเลี้ยวต่อ อ่าเก่งมากปรบมือเย้ทุกคนรอดชีวิต
คุณพ่อคะเมื่อสักครู่นี้น้องแชปเตอร์ฝึกซ้อมเป็นยังไงบ้างคะ
แกก็ enjoy การเล่นอยู่แล้วอะครับพอไม่ได้เรียน basic นานๆก็อาจจะเหมือนเมื่อกี้เป็นการทบทวน basic ให้แกแบบชินมากขึ้นอย่างเงี้ยครับแล้วแกก็ดูมั่นใจมากขึ้นครับ
เวลาที่น้องแชปเตอร์ฝึกซ้อม กับคุณพ่อรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับชอบไหมครับสนุกไหมครับคุณพ่อช่วยอะไรบ้างไหมครับ <laughs> ไม่เลยปล่อยให้เล่นไปเลยคุณพ่อแนะนำอะไรไหมครับ มีไหมไม่เลยนะคะมาถามน้องนิสต้าบ้างเมื่อสักครู่นี้ฝึกซ้อมเป็นยังไงบ้างคะโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
คิดว่าเราจะมาแบบทำภารกิจในวันนี้สามารถชนะทีมของน้องแชปเตอร์ได้ไหมคะ
ได้
ได้อ่ะมั่นใจไหมคะ
มั่นใจ
มั่นใจนะคะคุณโอ้ ด้วยความมั่นใจนะคะคุณพ่อคะเมื่อสักครู่นี้น้องซ้อมคุณพ่อรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
คล่องแคล่วขึ้นครับ
คล่องแคล่วขึ้นคุณพ่อมีแนะนำท่าทางอะไร ให้กับน้องนิสต้าบ้างไหมคะ
ส่วนมากจะเรียนรู้จากเขาครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะทั้งสองครอบครัวฝึกซ้อมเรียบร้อยแล้วมาฟังภารกิจดีกว่าวันนี้เรามีภารกิจให้ได้ทำร่วมกันคืออะไรคะโค้ชแก๊ป
วันนี้เราจะมีให้ทำสองภารกิจนะครับ
ค่ะ
ภารกิจแรกเนี่ยก็คือจะเป็นการส่งกรวยครับครูแก๊ปจะให้กรวยทั้งหมดห้าชิ้นนะครับ
ค่ะ
ต่อทีมนะครับแล้วก็น้องๆนะครับจะเป็น ผู้ส่งกรวยให้กับคุณพ่อ ผ่านด่านสิ่งกีดขวางครับภายในสามนาที
ภายในสามนาที ถ้าสามารถส่งกลวยทั้งห้ากลวยนี้ถึงคุณพ่อภายในสามนาทีได้ภารกิจแรกสำเร็จนะคะภารกิจที่สองคืออะไรคะ
ภารกิจที่สองนี้จะท้าทายน้องๆเพิ่มขึ้นครับเพราะว่าด่านนี้เราต้องมี พละกำลังด้วย
ค่ะ
ก็คือน้องๆครับจะเป็นคนเข็นคุณพ่อ
ค่ะ
จากจุดเริ่มต้นไปจนจุดสิ้นสุดครับ
อ๋อ
ยังไงก็ได้ครับโดยที่คุณพ่อเนี่ย พยายามอย่าล้มนะครับคุณพ่ออาจจะนั่ง หรือจะยืนก็ได้ครับแต่ครูแก๊ปแนะนำว่าให้ย่อต่ำๆหรือจะนั่งลงไปเลยก็ได้
ค่ะ ย่อ อ่าอันนี้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ่า เพื่อ มีแผนในการเอื้อให้น้องๆได้
อ่า
ปฏิบัติได้
ได้วางแผนกันนะคะใครถึงจุดสิ้นสุดเร็วที่สุดเออเร็วที่สุดหรือถึงก่อนนะคะทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะค่ะถ้าเข้าใจกติกาแล้วน้องแชปเตอร์พร้อมไหมคะ
ง่ายที่สุดใช่ครับผม
พร้อมครับ
น้องนิสต้าพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ทุกคนพร้อมแล้วและทีมไหนเป็นผู้ชนะไปติดตามกัน และตอนนี้นะคะทั้งสองทีมประจำจุดเรียบร้อยแล้วนะคะคุณพ่ออยู่ด้านนู้นคุณแม่อยู่ด้านนี้และน้องแชปเตอร์กับน้องนิสต้าค่ะฟังเสียงนกหวีดไปพร้อมๆกันนะพอได้ยินเสียงนกหวีดปุ๊บคือเริ่มต้นเลยนะคะอ่ะพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
เอามาเร็ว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  อ่าดีมากลูกดีมากซิกแซก
โอ้ซิกแซกซิกแซกซิกแซก
โอเค เอาวนกลับมา
วนกลับมาแล้วมาเอาอีกอันนึง
เอาเร็ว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 โอ้ยสูสีสูสี
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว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 มารับให้ค่ะค่อยค่อย
อ่า อ่าหยุดแล้วไปต่อ
ค่อยค่อย
อ่าเข้ากรวยด้วยนะครับเข้ากรวยด้วยซิกแซกซิกแซก
อ่าซิกแซกซิกแซกซิกแซก
อ่าโอเค
ซิกแซกซิกแซก ซิกแซกซิกแซกส่งให้คุณพ่อ
คุณพ่อลูกเอาวนกลับมาแล้วดิซ่าเร็ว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 
วนกลับมา วนกลับมา วนกลับมาวนกลับมามามารับกลวยใหม่
อ่า จับเตอร์ได้แล้วลูกไป
มามามาซิกแซกซิกแซก
อ่าดิซ่าไปเลยลูกไปเร็ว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 
อ่า
อ่า โอเคเยี่ยมครับสูสีกันอยู่
แซกซิกแซก
อ่าไปเลยครับดิซ่าเร็ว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 สู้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 
เร็วกลับมาเร็วเร็ว
เออ
เหลืออีกสามชิ้น
เหลือสามชิ้นเท่านั้น
สามชิ้นเท่านั้น
อ่าตอนนี้เหลือชิ้นเดียวแล้วครับ
สามชิ้น มา
เอาแล้วแป๊บๆนะฮะไวมาก
มามา มาโอ้โหแชปเตอร์ไวมาก
โอเค อ่าชิ้นสุดท้ายเอานิซ่าเร็วสู้ๆนะครับสู้ๆ
มาชิ้นสุดท้าย ชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้ายเอาเร็วแชปเตอร์ชิ้นสุดท้าย
อ่าชิ้นสุดท้าย มีเวลาอยู่
ชิ้นสุดท้าย
อ่า ไปเลยนิซ่า
ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว
แชปเตอร์กลับมาแล้วลูกกลับมาแล้วแปะมือคุณแม่เราแปะมือ
มาแปะมือคุณแม่เร็ว
อ่านิซ่าแปะมือคุณแม่เลยค่ะ
มามา
อ่าโอเค
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
เสร็จแล้วหยุดเลย
ฮึบ ฮึบแปะมือคุณแม่เอ้
โอ เวลาเป็นไงบ้างครับตอนนี้
อ หนึ่งนาทีสามสิบวิเท่านั้นเองนะคะ
ครึ่งเดียว โอเค สุดยอด
เพราะฉะนั้นทั้งสองทีมทีมของน้องแชปเตอร์และทีมของน้องนิสตาทำภารกิจแรกสำเร็
เย
จเย้
้
มาถึงภารกิจที่สองนะคะเพื่อเพิ่มความสนุกสนานมากขึ้นและให้ทั้งครอบครัวได้มีส่วนร่วมภารกิจนี้จะสำเร็จแบบสมบูรณ์นะคะคือคุณพ่อคุณแม่ลูกพอถึงเส้นชัยปุ๊บต้องยกมือขึ้นทั้งสามคนเลยนั่นคือสำเร็จค่ะอ่ะตอนนี้พร้อมแล้วนะคะทั้งสองทีมพร้อมนะคะฟังเสียงนกหวีดพร้อมกันแล้วปล่อยตัวพร้อมกันพร้อมนะคะ เริ่มไปเลยไปเลยไปเลยน้องแชปเตอร์น้องนิสตาไปเลยไปเลยฮึบฮึบฮึบอ่าถึงแล้วคุณแม่วิ่งกลับมาก่อน
ไปแล้ว เร็ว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  สู้ๆน้องนิซ่าเออเออเออ อ่าเสร็จแล้วนะครับคุณแม่ต้องวิ่งมานะครับเอาคุณแม่น้องนิซ่าวิ่งมาแล้วนะครับ
คุณแม่วิ่งกลับมาก่อน คุณพ่อรอก่อนให้คุณแม่ถึงเส้นชัยก่อนนะคะอ่ามาถึงแล้วอ่าคุณแม่ตั้งหลักคุณแม่ตั้งหลักกลับมาจับมือกัน
อ่า เอาไปเลยพร้อมเลย
มาค่ะจับมือกันจับมือกัน
จับมือ
จับมือกันพอมาถึงเส้นชัยถึงเส้นชัยแล้ว
อ่าชูมือ
อ้าว
อ่าชูมือสามคน
ยกมือ โอ้โห สุดยอดทั้งสองทีมเลยนะคะเก่งทั้งสองครอบครัวเลยค่ะสำหรับภารกิจที่สองนะคะเมื่อสักครู่นี้โค้ชแก๊ปให้เวลาไปทั้งหมดหนึ่งนาทีทั้งสองครอบครัวทำเวลาไปเพียงยี่สิบห้าวินาที
เย
เย้ ป้รบมือให้ตัวเองค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งครอบครัวของน้องแชปเตอร์และครอบครัวของน้องนิสต้าทำทั้งสองภารกิจนี้สำเร็จเย้
เย้
อยากให้โค้ชแก๊ปนะคะพูดถึงประโยชน์ทั้งสองภารกิจนะคะที่ทั้งสองครอบครัวนี้ได้ไปในวันนี้
นอกจากทักษะเรื่องร่างกายนะครับแล้วก็เรื่องของทักษะการเล่นเนี่ยการที่เรารู้ว่าแม้ว่าเราล้มเราเหนื่อยเรารู้สึกท้อเนี่ยแต่เราต้องสู้กับมันจนกว่าเราจะทำสำเร็จซึ่งทั้งสองทีมก็ทำสำเร็จตามภารกิจที่โค้ชให้หมดทุกคนเลยเก่งมากครับ
สุดท้ายนะคะอยากให้โค้ชแก๊ปฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดหนึ่งในเรื่องของการทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวค่ะ
ก็เนาะทุกวันนี้มันเป็นโลกของหน้าจอครับอ่าซึ่งวันวันหนึ่งอ่ะเราอาจจะใช้เวลากับมัน เยอะจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราลองดูรอบๆตัวเนี่ยอาจจะไม่ใช่สเก็ตก็ได้เป็นกิจกรรมอื่นก็ได้ครับเราจะค้นพบว่าจริงๆแล้วมันสนุกแล้วมันก็ทำให้บรรยากาศครอบครัวของเราอบอุ่นได้แชร์ได้แลกเปลี่ยนกันซึ่งจะทำให้ครอบครัวเป็นครอบครัวที่ดีเมื่อครอบครัวที่ดีครับเด็กๆก็จะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดี
หลากหลายกิจกรรมที่อยู่ในรายการขอขยับ Family ค่ะทุกครอบครัวสามารถนำไปฝึกเองที่บ้านได้แบบง่ายๆทำให้เกิดกิจกรรมที่ดีในครอบครัวด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะครอบครัวของน้องแชปเตอร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ ขอบคุณครอบครัวของน้องนิสต้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ และขอบคุณโค้ชแก๊ปด้วยนะคะ ที่วันนี้มาแนะนำเทคนิคการเล่นโรลเลอร์เบลดนะคะ ให้กับทั้งสองครอบครัวและคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
และถ้าคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ อยากจะร่วมกิจกรรมแบบนี้ในรายการขอขยับ Family สมัครกันเข้ามาได้เลยค่ะ ผ่านทาง Facebook Fanpage ขอขยับ Family หรือว่า คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านล่างนี้ สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ขยับร่างกายสุขภาพดีแข็งแรงขยับใจใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นค่ะ และกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในรายการขอขยับ Family ทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกค่ะ วันนี้พวกเราทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอท่าของรายการสักนิดนึงค่ะ ขอขยับ Family เย้
ได้เทคนิคใหม่ๆเยอะเลยครับ จากการแบบเล่นแบบกันเองมาได้โค้ช สอน basic แบบการล้มการอะไรระมัดระวังตัวมากขึ้นครับ
ก็เห็นเขาสนุกเราก็สนุกไปด้วย และที่สำคัญก็ได้ได้เรียนรู้ว่าวิธีการล้มที่ถูกต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกติเขาล้มเขาก็ล้มไปเลย แต่คราวนี้เหมือนถ้าเขาล้มเขาก็จะรู้ว่าวิธีการ save ตัวเองไม่ให้บาดเจ็บน้อยที่สุดต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนักมาก แล้วก็เหนื่อยด้วย มันซิกแซกแล้วหนูก็ซิกแซกหนูเกือบล้มหนูเกือบแบบ แยกขาออกจากกันแล้วก็แบบ ตรงไปเลยเกือบมากเลยซิกแซกค่ะ เห็นคุณพ่อก็ง่ายอยู่ค่ะ สนุกค่ะ
ก็อยากให้ใช้เวลาอยู่ร่วมกับครอบครัวเยอะๆค่ะ เพราะว่ามันก็ดีต่อครอบครัว และที่สำคัญก็คือดีกับตัวลูกมากๆ เขาได้เล่นกับเรา มันก็เขาบอกว่าพ่อแม่คือของเล่นที่ดีที่สุดของลูก นี่คือจริงที่สุดแล้วค่ะ
เหมือนย้อนไปในวัยเด็กแหละครับ แต่เพียงแต่ว่าวัยเด็กเราอาจจะลองผิดลองถูกเอง แต่ว่าอันนี้พอมันมีโค้ชมา มันก็จะมีความเอ่อเป็น basic skill ที่ถูกต้องเป็นพื้นฐานที่ทำให้เราแบบเล่นแล้วถูกไม่เจ็บ แล้วก็ปลอดภัยครับผม
จริงยอมรับว่ากลัวมากตอนแรกๆ เพราะเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาจะล้มจะเจ็บตัวหรือเปล่า อย่างที่โค้ชบอกเนาะมันมีเรื่องของ safety แล้วก็ protection ที่ค่อนข้างเรียกว่า cover เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างอุ่นใจกีฬานะตอนนี้ที่เราเลือกเรามั่นใจได้ว่าเขาจะปลอดภัย
การทำกิจกรรมแบบนี้ครับออกมาด้วยการเป็นการสานสัมพันธ์ครอบครัวที่ดีนะครับแล้วก็ทำให้เขาแข็งแรงนะครับให้เขารู้จัก รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับรู้กฎกติกาแนะนำให้ทุกคนออกมาออกกำลังกายกันไม่ว่าจะเป็นกีฬาอะไรก็แล้วแต่ครับ
การที่ออกมาทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นกีฬาใด ๆ ก็ตามนะคะ เป็นประโยชน์กับตัวของน้องเอง แล้วก็ตัวของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพราะฉะนั้นมาขยับกันครัับ
ขยับกันคร บ
รู้หรือไม่ว่าการเล่นโรลเลอร์สเก็ตสำหรับเด็กๆ ต้องเตรียมตัวและเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง อย่างแรกที่ขาดไม่ได้คือ รองเท้าสเก็ตที่ต้องมีขนาดพอดีเท่ากับเท้าของเด็กๆ หมวกนิรภัยที่มีขนาดพอดีกับศีรษะที่จะทำให้เด็กๆปลอดภัยจากการล้ม และทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองหายกังวล กล้าที่จะปล่อยให้เด็กๆหกล้มในการเล่น สนับเข่าและสนับมือ เพราะในการเล่นโรลเลอร์สเก็ตจะต้องมีการหกล้มและการกระแทกบ้าง ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้สามารถป้องกันการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นได้ เพียง สาม ข้อเท่านี้เด็กๆก็สามารถเล่นโรลเลอร์สเก็ตได้อย่างสนุกและปลอดภัย ส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็สบายใจหายห่วง